สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับผมอยู่กับผมนาย RozerRose นะครับ ก็วันนี้ วันนี้เรามาเล่น Sniper Elite R Campaign Co-op นะครับผมกับนายอินล็อกนั่นเองนะครับ
ปกติเขาเล่นกันกี่คนวะสี่คนหรือเปล่า
สี่ครับ โอเค กดพร้อมครับ ready ready
อ้ายมาสองคนนะครับเจ้าเนี้
เออไอมาสองคนนะวันนี้ปะโถทำมาเล่นไปไออี วัน
Intel told me my next target was Doctor Gunther Kreidel,
อีอีว่า mission นี้กูก็ไม่ไม่ ไม่เคยเล่นนะครับ
an expert in
start game ครับ รออะไรอยู่ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ใช่ โอเค แบบโหลด โหลดเอาก่อน โหลดเอาก่อน อย่าเพิ่งสตาร์ท
โหลดเอาแล้ว
เออแต่ค่าปรับ ค่าปรับแต่งปืนไม่ ได้อ่ะ
Intel told me my next target was Doctor Gunther
เวรกรรม
ยังไม่ได้ปลดล็อก
Kreidel,
ไง
an expert in rocket engines.
เผื่อกดสตาร์ทเกมไง
He was traveling across town in an armored convoy.
อ๋อ มัน มันยังไม่ปลดล็อกใช่ไหม
เออต้อง เล่นหมด
โอเค โอ
He believed he
เรื่องไงแต่
เค
was carrying documents that would lead me
เราไม่เล่น ไง
อ๋อแต่เรา
โค บอย่าง
to the V two
ไม่เล่นไง
เดียว
ขอก่อน
production facility, where the
แล้วเดี๋ยวค่อยไป cast ในเรื่อง
ก็ต้องคนใช้อะนะ
นายอยู่ไหนอะสวัสดี
อ้าว
นายเห็นอะไรข้างหน้าไหม นายเห็น
เห็น
นายดูดีๆนะ นายดูดีๆนะ ไข่เขาจะแตกเลย
เฮ้ยอย่ายิงดิเสียงดัง
โอ้ ไข่แตก
นั่นไงกูว่าแล้ว
อืม กลัวอะไรอ่ะ บวกดี ไอ้มาสองคนอ่ะ กลัวอะไร
นั่นไงมันยิงกูแล้ว
กลัวอะไร
อืมไม่โดนด้วยไม่ธรรมดาโอ้ my god ถ้าเป้ามันจะขึ้นช้าอันนี้อืมยิงอัดหน้าแม่งแล้วแหละ
มีทอมสันอยู่ไม่ต้องกลัว ใครยิงอ่ะ ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว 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 <laughs> เออ สนุก สนุก ใช้ได้ ใช้ได้
มึงบ้าว่าเกมนี้เขาไม่ให้บวกกันซะหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย นั่ง หมอบ
ไป
เรียบ เรียบเลย เรียบ
แม่งยิงกันหมดแล้วมอบห้าอะไรไป
อะไรนะ ปรับเป็นของของนี้ยังไงอ่ะ นะ ไม่
อ้าว
พอดีไม่เคยเล่น
อืม
Control Auto Reload ไม่ เอาออก
option หนึ่ง control
นั่นคีย์บอร์ด
auto reload ทำไมล่ะ
หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ ต้องเวลาซูมของข้ามันแหลกมากเลย
เหมือนกันน่ะกินสเปคมากตอนซูมอ่ะ
อ๋อ สเปซแรงมาร์กปะโทอ๋ออ๋อแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชมรอก่อนนะครับ Q คือ take cover action คือ space bar E คือ pick อ๋อ กด B ในการใช้กล้อง โอเคครับ เราเรา
อืม
เราต้องช่วยๆกันแท็กแล้วล่ะ เจอใครนี่แท็กนะ แท็ก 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 อ๋อ รู้แล้วทำไมแบบมันแหลกไง
ทำไม
กราฟิกไฮไง
โอ้
เออ เออ ปรับกราฟิกดิ ปรับกราฟิกแล้วเดี๋ยวรู้
ก็ก็ปรับโลแล้วอะนายกูยังแหลกเลย
ไอ้ partner โอเค Battlefield Go เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ฟึบ เฮ้ย นาย นาย อย่าวิ่ง นาย เอ้ย
เออ
กดผิดอีกแหละ
เออไป
ไปไปไปออกออก
ไปกันเถอะ
เฮ้ย ถ้าวิ่งแล้ว เอ้ย sniper ข้างบนจำได้ เฮ้ย เบาๆเบาๆยิงใคร ยิงใคร ยิง
ไหนไหน sniper
นั่นไงข้างบนนู้นนะ
ไหนวะขอขอดูด้วยกันนะ
อืม สวบ
ไหนวะก็มองไม่เห็น
อ๋อถ้าเล่นกันสอง ถ้าเล่นกันสองคนมัน มันจะ มันจะนั่นไง มันจะ มันจะไม่เอ็กซเรย์ให้
มันเอ็กซเรย์เว้ยแต่มึงยิงไม่โดนกูจำได้ว่าไม่ใช่มาทางนี้มา
ทางนี้ไง
ทางนี้พี่มึงกันทางนี้
อ๋อแล้วทางนี้คืออะไรอ่ะ
อ่ะเอากูขอโทษขอโทษอันนั้นแหละ
นะตรงนี้เราจะเจอทหารเราจำได้หนึ่งยัดก่อน ยัด ยัด ยัดแม็กก่อน
อุ้ยเราเจอทองหนึ่งก้อน
ไหน เยี่ยม กระโดดข้ามไงอ่ะ
เลยข้ามมากด spacebar ไง
อ๋อ แต่มันไม่ได้ มันต้องเข้าตึกนี้
มา
อะไรอ่ะ มีคนมา เอ้ย เราต้องไปที่สูง เอ้ย
อื้อหืออื้อหือ
เล่นอะไรกันเนี่ย
ยิงขี้แตก He hear something พวกเราชิบหายแล้วมึงขอโทษ
ปะโทเมื่อไหร่เมื่อไหร่พวกเราแบบมือใหม่หัดยิง
ใช่เรามือใหม่หัดยิงนะ
ใช่หยิบ sniper มาส่องกะโหลกมัน ไม่มีอ่ะ กด B ดิ
มันอยู่
กด B
มันอยู่มันอยู่ข้างล่างเราเนี่ยมันวิ่ง
กด กด B แท็กดิ
มันวิ่งมันอยู่ข้างล่างเรามันกำลังวิ่งขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้
จะได้อะไรล่ะ
มานี่
เออข้าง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 หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
เออ เพลงจบถือว่าโอเค
กูว่ากูเมื่อกี้กูเผลอไปวิ่งไง
อืม
ลงมา
เราเช็คก่อนดีโอ้โห
มาเร็วสิลูก
ไปไปไปที่ sniper ครับ เฮ้ย นั่นนะคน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 
เฮ้ยคนละตัวคนละตัว
ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนบ้างเดี๋ยวขอ tag ก่อน tag ก่อน ลงเฟซ ลงเฟซ คนละสอง คนละสองเนี่ยมันมัน tag ได้เกือบทุกตัวเลยอ่ะ
เออพอ
หนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้รอบก่อน ดูสไนปง sniper
อยากเห็นเพื่อนใครแตกเปล่า
นั่น sniper
เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ไม่ไหวมองไม่เห็นเลยว่ะขอเหยียบหน่อยแล้วกัน
มาแทรกมามาแทรกมา
มาอ่ะตรงนี้แหละโอ้โหพอ
มาแทรกมา
ดูไม่ได้ป่ะ
จะมองเห็นไหมเนี่ยอ่ะออกมาเดี๋ยวยืนยิงก็ได้
ไหวเหรอ
เออ
บังวะ
จัดเลย
กูเอาสไน
ไม่บางไม่บางจัดเลยแตกแถว
กู กูเอาสไนนะ
เอ้ยเดี๋ยวเอา sniper ก่อน
กูเอาสไนนะ
อ่าโอเคโอเค ใครแตกแถวจัด โอ้โห เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยสแกนเว้ยไข่วะวะ
<laughs> ไม่ไข่
อื้อโหจมูกแตกไม่ต้องไปเกาหลี
<laughs> จมูก
ไม่ไม่ต้องไปเกาหลีก็สวยได้
ไม่ต้องไป ครับ อู้มันยิงเว้ย
อือหือพลาด you fail โอเค อะไรเนี่ย
กูเฟลบิชเชส อื้อหือ
ระวังหน้าระวังหน้า
โคตร โอ้เมื่อกี้ท่าเป็นโคตรฮาเลยแบบกระสุนมันพุ่งเร็วๆอ่ะ
บังเฮ้ย
โทษอืมไข่ไปอีกคน
เอ้ยสนุกสนุกสนุกเออเอ้ยเอ้ย
โอ้ข้างบนมีปืนกล
เอาว่าบน อืมเอาหัวหลับไป
หน้าแหกกันเลยทีเดียว
โอเคเราเป็น sniper ที่ดีเราต้องเปลี่ยนจุดเรื่อยๆนะครับ
ครับมึงเปลี่ยนครับกูอยู่ตรงนี้ก่อนครับ
หนึ่งนะขอจัดแล้วตัวเนี้ย อืมสอนสองมาหลับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเพื่อนกูไป
ไปโอ้โหลุยโอ้โหมืออาชีพ
โอ้มันมามันมามันมา
มันมากำลังเสริม จัดดี
มีอีกเหรอ ใช้จิตสัมผัสในการยิงเนี่ย
ปะโท กั้นหายใจจนจะตายอยู่แล้วนะ
อืมไม่ตาย เรามาหลบ cover ที่เดินกับกูแล้วกัน
อืมเอื้อไข่แตก
วิ่งไปไหนวะ ไข่แตก
เอาไร
นี่มันเกมยิงไข่เดี๋ยวชัด
โอเคเกมล่าไข่ในตำนาน
กูสไนสไนว่าไม่กินแวบ
เห็นแบบลำแสงสโคปปะล่ะมีปะล่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีโอเค
ไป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 ได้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 
ไปว่าเคลียร์เคลียร์วะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ละ ออกมาจาก cover สิเออ
กด Q เว้ยกด Q
เออไป
เรามีกันสอง
ไม่เผลอๆ sniper ยิงหัวเงี้ยปุ๊บสแกนเข้าไข่เราอ่ะเออ
เออ
นอนโรงพยาบาล
ยิงไข่เพื่อนได้ปะ
ฮะ
ยิงไข่เพื่อน
ยิง
อืมสนุก
spacebar เอ้า เราพาเพื่อนไปด้วย
เอาพาไปทำไมล่ะ
เออพาไปเผาเฮ้ย
รูทของรูทของ
เจอ
ลืมไปว่ารูทของได้
ไม่ได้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 พาเขาไปเผา ญาติเขาจะได้แบบ เออเอาเอาเอาลงไม่ได้เออรุดของดีกว่า
ไม่มีไม่มีกระสุนใช้แล้วปืนกลงูอะลัด
เยี่ยม นายไปไปข้างบนเฮ้ยมีศัตรูเปล่า
โอ
แต่ตอน้ซูมมันมันใช้นั่นมากเลยมันใช้เนี่ย
ใช้สเปคมากอ่ะโคตรเลยอ่ะ
เออ โคตรแหลกเลย
เล่นปกติไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะลื่นปื๊ด
กระสุนกระสุน เยี่ยม
กูจะไปเก็บจากพวกนี้เมื่อกี้ทำไมวะ
reload กระสุนกันโอเคเฮ้ยเฮ้ยบึ้งเงียบเงียบเงียบ เล็งแต่หัวเล็งแต่หัว
กูเข้าไป ไม่ต้องไม่ต้องกูจะเข้าไป stealth มันจะข้างหลัง
stealth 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 เดี๋ยวดูเดี๋ยวเช็คข้างบนให้ โอเคไม่มี
ฉีกถุงเล
โอเคไอ้นั่นมันพี่เวนี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่ละ ไอ้คอนเซ็ปต์พวกเราเว้ยก็คือ เอาอะไรดีคิด
คอนเซ็ปต์คือซอย แบบประมาณว่า มาล่าไข่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออพวกเราพวกเรามามาล่าไข่เอ้ย Waiting for order กระสุนกระสุน เยี่ยม
มันไม่ใช่กระสุนกูจำได้ให้ระเบิดไม่ใช่เหรอ
มันเป็นระเบิด อ๋อ แซด เอ็กซ์ คือการเปลี่ยนไอเทม วัตโท
นี่มึง มาแล้วกูมาแล้ว กูกูเห็นมุมกูเห็นมุมดีเพื่อน
นะ เหรอ ไปนึงนะไปนึงมันมีโอ้โหตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวนายเก็บนะเดี๋ยวนายเก็บตรงนู้นนะเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้เอ้ยไปนึงนึงหยุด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 
กูเก็บ
แท็ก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 ลงเฟซลงเฟซ
แท็กหา เคนนะกูกูกูสอยสองตัวนี้นะ
sniper มีปะ
เชี่ยมุมไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยนั่นไงโอเค
โหมุมบังว่ะ
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตบคานเอา เฮ้ยกูขอยิงสัก
มันเห็น
เอ้า
ปะโทก็เดินแม่มันผินมันเห็นเอ้ยแต่ตรงนู้นมันมัน
ขอโทษ ขอโทษ
หมายถึงค่าเนี่ยเดินไปให้มันเห็น
อย่า
หลบกำบังเข้ากำบัง
อืมไม่โดนอีกเยเด้ เยี่ยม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 ไปไป
ไม่
cover cover
ไม่ต้องกั้นหายใจแล้วยิงสดๆเนี่ยแหละ
กระสุนจะไปโดนเหรอ วิ่ง
มันมาได้ไงเนี่ย
วิ่ง จะใกล้มาแล้วนะ จะใกล้มาแล้วนะ
Action โป้งโป้ง โป้ง
เราสามารถเปลี่ยนมือ snipe ให้เป็น action ได้ภายในพริบตา
<laughs> ฟรีคว้างระเบิดไปแล้ว
จะพังระเบิด
เอาน้อยนาไปกินอ่ะไม่มีใครตายเลยเว้ย
กูหลัง cover กันหมดเลย
การหายใจการหายใจ ยิงเข้าไข่มัน
มึง เออ
กระสุนไม่มี <laughs> ก็การหายใจตั้งนานกระสุนไม่มีเว้ย
มึงจะกั้นหายใจนะโอ้ยไปโดน
อืมอืมโอเค
อุ้ยเฮียสองนัดแล้วเฮีย
อืมอะไร
อืมไปนอนซะ
กันอืมโอเคหลับ
หงายหลังเลย ไป
เออทุกอย่างเกิดขึ้น
โคตรเปลืองกระสุนเลย
<laughs> เกม sniper ที่มัน stealth ก็สามารถเราพวกเราก็สามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็น
เกม action ได้นะฮะ
เกม action ได้
ไม่ว่ามันจะเตยเตยแค่ไหนเราก็ action อยู่ดี
ใช่ ไปเราดูศัตรูให้รอบๆ sniper ไม่มงไม่มี โอเค
<laughs> ไม่มี มีก็บ้าแล้ว กูแม่งโด้หมดเลย
ไดนาไมต์เว้ย ไดนาไมต์แปะแปะนายไปแปะตรงนู้น เดี๋ยวเราแปะตรงนี้
มีสองที่เหรอ
มีสองที่อะ
เราแปะไปก่อนเลยเราต้องกูจำได้ว่าเราต้องเนียนเข้าไปหรือเปล่า
แพส อืมเอ้ย ไม่ใช่ มันจะมีคนอยู่ในร้าน นายนายนายรอรอเก็บ รอเก็บ นั่นน่ะ เราเห็นตัวหนึ่งแป๊บนึง เดี๋ยวแท็กให้
เออมัน มันเมื่อกี้เสียงเข้ามาไว้เพื่อน เมื่อกี้เสียงเข้ามาในเกมด้วยเพื่อน
เสียงอะไร
มันเปิดเข้ามาในเกมได้อะ นายไปกดโอ้ยมันมาจากไหน
เอ้ย มีคนเห็นด้านหลัง sniper sniper
กูเห็นแล้ว
นั่นไง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไปแล้ว มันเห็นกูแล้ว ไปแล้ว วิ่ง
เอ้ย อย่าทิ้งกันอย่างนี้ดิ อ๋อ sniper เปลี่ยนจุดเรื่อยๆเลย ใครเร็วกว่ากันไอ้
ไม่บอก
sniper อืม ใครเร็วกว่ากัน
อืม นี่แหละ กูยิง
วิ่
ยิงดาบ
งวิ่ง ใส่เกียร์บา
คิดยิงดาบ
นายมุมยิง มุมยิงไม่มีว่ะ
อืม กูคิดว่ากูมีเหรอ
โอ้สดๆนี่แหละ อืม ไข่แตก
<laughs>
โอ้
ขอหาที่ cover แป๊บนึง
โห อืม สดสด
ยืนยิงกันตรง
เออ
อืม ยิงไข่ซ้ำ
ว่าเกมนี้ไม่ใช่เกม sniper เกมเฮ้ยมันได้ไงเนี่ย
เกมเอก
เออ เออ เออเออ ตายแป๊บ
อืม
เออ เท้าติดโซฟา <laughs> เท้าติดโซฟา
<laughs> ช่วยไงวะ
เดินไม่ได้ กดกด
ช่วยไง
E
กดอีเหี้ยอะไรอ๋อ นี่ไง
โอ้โห
อ่ะ ทิ่มไข่หนึ่งที
โอ้รู้สึกสดชื่น
เฟชขึ้นมาเลย
ไข่ไข่นี่ตั้งแล้วจริง เกมเกมเถื่อนหรือว่า
<laughs> พวกเราแม่งเดือด
แปะเรียบร้อยไป
โอ้โห วิ่ง วิ่งไปต่อ ไปทางนี้
เมื่อกี้พวกเราไม่ได้ดู sniper ไง
กลับไปตรงนู้น
เฮ้ย
กลับไปตรงนู้น
วิ่งยาวครับ วิ่งยาว พวกเราเป็นนัก นัก นัก นักวิ่งราวอยู่แล้ว
<laughs> วิ่งผ่านผู้หญิงนี่ก็กระเป๋าไม่เหลือสักใบ
<laughs> แต่เราต้องคุยกับมือตัวเองก่อนนะ
เฮ้ย นายพร้อมหรือยัง เราพร้อมแล้วนะ
ไปไม่ให้ทางนี้ทางนี้
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่มันเขาวงกตหรือตึกห่าอะไรเนี่ย
<laughs> เพราะตึกแห่งเขาวงกบ
เหี้ย
วงกบ
เราเจอคนด้วยเพื่อน มายิงกันเมื่อกี้ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ นายขึ้นมาได้เลยไหมเนี่ย
ฮะขึ้นยังไงอ่ะวันนึงดิ รอแป๊บ วิ่งก่อน
อืม นายอ่ะ ต้องไปรับนายไหมเนี่ย
I'm throwing smoke
มาไปรับนายก็ได้
ทางไหนอะ ทางไหนวะ
ทางนี้พี่พี่พี่ทางนี้พี่ พี่ทางนี้พี่
อ๋อ โอ้โห
ใครร้องอะไร
โดนไฟโดนไฟโดนไฟไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะหนึ่ง นะ Z
วันนี้
Z ล็อกล็อกแท็บชิปไม
คิดไม่ไม่
แปะ ลาก
เฮ้ยโอ้โห
แปะ
ว่าแจัดว่าแจัดเดอะสัตว์ ฮัลโหล
ยิงหน้าแม่งยิงหน้าแม่ง โอ้ โอ้
ว่าจะเห็นอะไรนะ
หัวแตก เฮ้ยใครเห็นนะใครเห็นอู้อุ้ยเข้าเข้ากระบังเข้ากระบังเร็ว
โอ้ สไนมันอยู่ที่ไหนเราเห็นแล้ว
นายเห็น scope ปะเห็นร่อง scope ปะ
ไม่เห็น ไม่เห็นว่ะ
มันยิงทางไหน
ตึกนู้นอ่ะ
สักที่อ่ะ
อ๋อรู้แล้วต้องขึ้นไปก่อนต้องขึ้นไปก่อนมันอยู่ทางนู้นมันอยู่ทางนู้น
เราอย่าวิ่งมากเดี๋ยวตอนโฟกัสมันโฟกัสไม่ได้
กูไม่ไหวละ
เก็บกระสุนเร็ว เงียบ เฮ้ย sniper อีกแล้ว Waiting for order partner อะ
อะไร ต้องไปทางไหนวะ
ทางนี้
อ๋อ ลืมไปต้องปีน
เฮ้ย
ก็ กูก็เดินไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย รีบขึ้นเร็ว
<laughs>
sniper อยู่ตึกข้างๆอ่ะตรงนั้นอ่ะเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี้ยเออตึกเนี้ยตึกที่มันโฟกัสอยู่เนี่ย โอเค รถคันไหนนะรถคันที่
สี่หรือห้านี่แหละ
รถคันสุดท้ายเอ้ยเกือบสุดท้ายคันหนึ่ง
ท้ายเราสุดท้ายคันหนึ่งอ่ะ
อือฮะ นายจัดสวยๆล่ะ
ทำไมกูต้องเป็นกูจัดด้วยอ่ะกูขอเหยียบมันแป๊บนึงกูขอดู sniper ตึกนู้นกันไม่มีละ ยิงยิงนายยิงเลย ยิงเลยตรงระเบิดน่ะนั่นน่ะยิงเลย เออ
อืม อืมไม่โดนนะคนผิดคัน
เอาโอ้
<laughs> ผิดคัน
ตกใจ แป๊บหนึ่งอะไร
เละ เฮ้ยนายผิดคันเว้ย <laughs> นายเราเราจะพูดว่าผิดคัน
แป๊บนึง ผิดคันอะไรนะถูกแล้ว
เฮ้ยผิด อ้าว
อ้าว
เอิม เอิม มามาเป็นแท่งเลย
โหแท่งนี้ไม่ธรรมดา
เอ้ยแต่โอ้โหต้องยิงตรงฝามันอะ
โหสบายเราเป็นมือ sniper มือฉมัง
sniper <laughs> มือเชื่อมหมังเหรอ
โอ้โหโดนฉมังโดนยิง
โอ้ยเอ้ยถอยลงมาหน่อยถอยลงมาหน่อย อย่าเบียดดิ
อืมชั่ว
ลองเล่นเก้าอี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
สดสดโอเค
อืมเออ
ทำไมที่เราเห็นนะ
สองตัวแล้ว
เดี๋ยวก่อนที่เรา ทำไมที่เราเห็นเขาไม่เห็นอ่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย นายเหรอจัดรถถัง
ต้องข้างต้องมาจิ
เดี๋ยวกูจัดเองว่าถังอ่ะ ทำไมไม่โดนวะ
เอ้า ทีนี้เป็นไงตอก
อืม
ยิงเองเลยเหรอ
อืม อือหือสดสดจากเต้า
มีอีกเอาไม่ต้อง
เฮ้ยพี่หลอก
คุณนึกว่าต้องสองข้าง
มองแล้วซิงเกิลไม่ไม่เห็นขึ้นสีแดงเลยมองแล้วซิงเกิลไม่ขึ้นสีแดงอ่ะ
อือหือ
อ่ะพี่หลอก
ไปไหนไป
ขึ้นขึ้น
ซิงเกิลนะ
ไปไหนพี่พี่ไปไหน
ทำไมเขาไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
reload
จะหลบไปไหนล่ะพี่พี่หลบไปไหนเอื้อ
เอ้ย เดี๋ยวนายเคลียร์ข้างขวานะเดี๋ยวเราเคลียร์ข้างซ้ายเอง
โอ้ยเขายิงอ่ะเขาเกาะเอวหมดเลยดูยิงอ่ะท่านนั้นอ่ะเขาเขาเกาะเอวหมดเลยรู้ป่ะ
อืม ยิงเองเลยไม่ต้องใช้สีแดง
เขาก็ไม่ใช้อ่ะเอาดิดูอะไรไปละ
โอ้
ใช้
ย
ทั้งแมททั้งด่านอ่ะ
โอ้เยอะเว้ยเยอะเว้ย
เอ้ยในในตึกวะในตึกวะ ในตึกหรือหรืออะไร Open Fire แล้ววะมันอะ
จะคำแล้วนะ
ข้างๆตึกปะวะ
ปัญหา เราต้องไปตรงนั้นปะวะ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนก็ได้
แป๊บนึงนะ อ๋อ อยู่นี่ไงปะโท ขอแบบสวยๆแบบแบบ focus time ได้ไหม อือหือ
หน้าหันไปหลายคนแล้วเนี่ย
อือหือเอื้อ เข้าไข่
เฮ้ย
อยากให้คุณได้เปิดแล้วเห
ทางไหนวะ
ทำไมเรานอนเบียดกันอย่างเงี้ย
รอที่เห็นกระดูก จะไม่เจอที่เห็นกระดูกก็อยากที่หรอกฮะ
Fire
ยิงไข่บ้าง ชื่อโอ้โหไข่แตก
อ๋อ มันอยู่นู้นไง อยู่นู้น อยู่นู้นเห็นแล้ว
อยากอยากไม่เปิดแล้วนะ
ไม่มีมุมยิงอ่ะ
นายไปไหนอะนาย
ไอ้ที่มันล็อก
ก็ต้องขึ้นไปตรง อ็อบเจกต์ ตรงนั้นไง
นายไปเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอ cover นายเองแล้วกัน
ซัพพอร์ตซัพพอร์ต
มัน
นะช่วยคุณผู้ชมน้อย
ไปเลยไปนายไปเลยเรา cover ให้นายอยู่
ทอมสันลูกพ่อ ข้ารู้ว่าเจ้าทำได้ เราเชื่อมั่นในตัวนาย
เรา
เอ้ย
cover นายเอง
ที่อยากอะกลับไปตาย
cover บ้านใครอย่างนี้มีอยู่สองตัวรอดมาได้เนี่ย
อืมพอใจไหม
เออ ค่อยอย่างนี้หน่อย
ไม่อยากขอบเลย
อะไร
อยากขอกมากเลย
เออ หมดแล้วมั้งไปเถอะไปเลยยาวๆพี่
เอาผิดด้านโอเคอยู่ทางนี้
ไม่อยากกราบจังอ่ะ ไม่ที่หลอก
ทางนี้นี่มันปีนป่ายไม่ได้เนาะ
อืมต้องลงอย่างเดียวเอาเอาเอาลองโอละ
เกมเนี้ย
ที่หลอก
มันแบบแค่หน้าแดงเขินๆเล็กน้อย
ที่หลอก
ต้องไปเอาตรงนู้น
มีถ้าเพลงยังอยู่เนี่ยแปลว่าทหารยังมี
ไม่อยากกราบจังอ่ะ
ยังไม่จบ mission มากกว่าเดี๋ยวเราไปด้วย
แต่ฉันยังไม่ยังยังยังมีแค่สองด้วยนะ เออแค่ที่หนึ่ง
นั่นไงยัง ยังเหลืออยู่เลย
เรากำลังลงไปหานายแล้ว The Sniper get him
โอเค เอ้ย ตาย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  อะไรเรายืน
ยิงเลย
เดินติดรถเหรอเยอะ
แบบเออเออทำแล้วเลื่อนได้กี่โคอ่ะ
เข้าไปในรถสิพี่น้อง
ได้ที่ไหนแล้ว
อยู่ศพศพ
ลูสลูส ลูส
จะเก็บกันบ่ายกว่า
เยี่ยม
ไปเลยหนีหนีหนี
วิ่งยาว วิ่งยาวไม่รอ โอเค
แล้วกูหายไปไหน
จบไปกับ mission แรกนะครับผม
โอ้โหเล่นคอโออย่างงี้ค่อยมีกำลังใจเล่นหน่อย
เออ นะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืม แล้วก็อย่าลืมเยอะๆนะครับ
ครับพี่
อย่าลืมอย่างเดียวเลยอย่าลืมแชร์
เนี่ยเขาคนเจอเนี่ย
ลง Facebook ให้เพื่อนๆท่านดูด้วยครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเออปาล์มไปแล้ว